เราอยู่ในยุคที่มีเกมรีเมคเจ๋งๆ อย่าง อาร์ อี สี่ Dead Space Final Fantasy เจ็ด Demon Souls Silent Hill สอง Metal Gear Solid Delta ที่เป็นภาค สาม รีเมค Mafia Definitive Edition ที่เป็นการรีเมคภาคแรก นี่ยังไม่รวมเกมรีเมคอีกหลายเกมที่กำลังจะมาอย่าง Perfect Dark The Witcher ภาคแรก Max Payne ทั้งสองภาค รวมไปถึงเกมซีรีส์อื่นที่จะรีเมคอีกเยอะ เรียกได้ว่าเป็นยุคที่มีเกมรีเมคค่อนข้างเกลื่อนตลาดประมาณนึง แต่ถ้านับรวมเกมรีเมคจากทีมของแฟนๆ อย่าง Black Mesa ที่เป็นการหยิบ Half-Life ภาคแรกมารีเมคใหม่ โดยทีม Crowbar Collective ส่วน Operation Black Mesa เนี่ยก็เป็นการนำ ดี แอล ซี Opposing Force กับ Blue Shift มาทำใหม่เหมือนกัน แต่เหมือนภาคนั้นน่ะจะทำโดยทีม Tripmind Studio ซึ่งเป็นคนละทีมกัน ส่วนตัวผมรอเล่นนะ เคยเล่นภาคต้นฉบับแล้วไม่ไหวจริงๆ ไม่ใช่เพราะภาพมันเก่าตามยุคนะ แต่การเคลื่อนไหวของตัวละครเกมแนว First Person ในยุคนั้นเนี่ย บวกกับภาคแรกที่มันเน้นการหลบหนีตามช่องแอร์เล็กๆอีก เจอแบบนี้เข้าไปอ่ะผมแทบอ้วก ผมก็เป็น no name คนหนึ่งนะที่ตามข่าวเกมมานานอยู่ หลายคนดู hype กับเกมรีเมคในโทนสมจริงกันมาก และหนึ่งในเกมรีเมคที่มาช่วงไล่เลี่ยกันเนี่ย แต่กระแสเงียบมาก จนผมมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวเลยว่า อ้าว แล้ว LEGO Star Wars ล่ะ อาจจะด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมแบบเล่นได้ทุกเพศทุกวัยสไตล์ LEGO ด้วยหรือเปล่า แถมภาพลักษณ์แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยมันดูเจาะกลุ่มเด็กด้วยละมั้ง คลิปนี้อาจจะมีการแชร์ความรู้สึกของผมที่มีต่อซีรีส์ Star Wars นิดๆหน่อยๆ เผื่อบางคนที่แวะเข้ามาดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าผมพูดออกทะเลไปบ้าง นอกเหนือจากเกมไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ย ผมเลยบอกเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน ขอออกตัวก่อนว่าผมก็มีเล่นเกม Star Wars มาบ้าง อย่าง Jedi Fallen Order ที่เออ พอมาเว Soul Light ก็เพลินๆดีนะ มีการไปเล่าตัวละครกลุ่มใหม่ที่น่าสนใจ แม้ว่าจะไปเล่าช่วงกึ่งกลางระหว่างภาค สาม ภาค สี่ อีกแล้วก็เถอะ พวก lore บันทึกอะไรพวกเนี้ยผมไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่ หลายเกมผมก็เล่นแบบนี้นะ เอาแค่สิ่งที่เนื้อเรื่องในตัวเกมเล่ามาก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ภาค Force Unleashed ผมก็ซื้อมาเล่นนะ แต่เกม port มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องหาไฟล์ที่ช่วยแก้ frame rate ในเกมเอา ต่อให้เล่นลื่นขึ้นก็ยังรู้สึกเวียนหัวอยู่ดี คงแก่แล้วละมั้ง แต่เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยคือภาคนั้นเหมือนเป็น Legend ที่ไม่นับเป็น canon กับหนังใช่ปะที่ว่าลุคสกายวอล์กเกอร์เผลอใช้พลังด้านมืดอะไรนั่นอะส่วนภาค Knights of the Old Republic ที่กำลังรีเมคก็น่าสนใจอยู่ แต่เวอร์ชั่นต้นฉบับสำหรับผมมันดูเหมือนยาขมไปหน่อยแฮะ Skywalker Saga จะเป็นการรวมเนื้อหาจากหนังไตรภาค Original Prequel และไตรภาค Sequel เดิมทีเกมฝั่งเลโก้ที่มีการหยิบเนื้อหาในหนังมาจากภาคนั้นภาคนี้ จะเป็นการสรุปรวบรัดสั้นๆ ให้พอได้ใจความเฉยๆ แต่ก็จะมีมุกตลกโปกฮาตามสไตล์เลโก้ ถ้าอยากอินมากกว่านี้ต้องไปดูหนังครับ ไม่ว่าจะเป็น Jurassic World The Avengers The Lord of the Ring The Hobbit Pirates of the Caribbean Indiana Jones และ Harry Potter ที่เพิ่ง remaster ไปไม่นาน เหมือนทำเกมโปรโมทหนังอีกทีหนึ่ง ที่ผมว้าวคือจากที่เคยเป็น cutscene ตัวละครใบ้ใน Complete Saga กลายเป็น cutscene ปกติ เหมือนเกมเลโก้ยุคปัจจุบัน ใส่มุกแซวหนังได้ฮาชิบหาย คนที่โตแล้วก็น่าจะ enjoy กับมันได้นะ มันต้องมีสักมุกแหละที่ฮา แต่ส่วนตัวผมขำกับภาค Force Awakens เวอร์ชันต้นฉบับอยู่นะ มันโดนเส้นผมดี ขอออกตัวก่อนนะว่าตอนเด็กอะผมเคยดูแค่ Revenge of Sith สมัยที่ยังเป็น วี ซี ดี อยู่เลยมั้ง ดูเอาแค่สงครามยิงปิ้วๆกับฉากโดน lightsaber วุ้งอะไรอย่างเงี้ย จนการมาของภาค Force Awakens ผมเคยคิดอยากตาม Star Wars แบบจริงจังอยู่นะ เพราะมันทิ้งช่วงห่างนานไปมาก ประมาณ สิบ ปีได้เลยมั้ง ผมเคยโดนเพื่อนมัธยมป้ายยาอยู่ แบบเฮ้ย ลองดูภาค Rebels เปล่า กูมีแผ่นเดี๋ยวให้ยืม มันเป็นยุคที่แพ็กเกจ ดี วี ดี เนี่ยยังมีความน่าซื้อมาเก็บอยู่ ยังไม่มีการ save งบก่อนการมาถึงของสตรีมมิ่ง สมัยมัธยมตอนนั้นเหมือนผมติดซ้อมกีฬาด้วยมั้ง มันไม่เชิงไม่มีเวลานะ แค่ซ้อมกีฬาเสร็จปั่นการบ้านเล่นเกมนิดหน่อยผมก็ต้องไปนอนแล้วเลยคืนแผ่นไป มันมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยแหละ ผมก็เก็บเงินค่าขนมซื้อหนังหลายเรื่อง ตามร้านบูมแมลง ร้านแมงป่องอะไรเงี้ย จนได้เจอกับ Star Wars เวอร์ชันที่เป็นหน้าปกรูปโยดากับดาร์ธเวเดอร์เลยซื้อมาเก็บ ตอนดูภาค original เนี่ย ผมกลับรู้สึก enjoy กว่าไตรภาค Prequel แฮะ คือต่อให้มีเรื่องข้อจำกัดของเทคโนโลยีในยุคนั้น ก็สามารถดูได้เพลินๆนะ แม้ว่าฉากโดน lightsaber เนี่ยจะทำให้รู้สึกขัดใจกับกระบวนท่าย่อยกชิดจ้วงแทงก็เถอะ พอมาดู Phantom Menace กับ Attack of the Clone เนี่ย ที่มา way การเมืองจ๋าเลย คุยกับคนนู้นที คุยกับสมาชิกสภาคนนั้นคนนี้ จนผมรู้สึกง่วงหนาวหาวนอนมาก แบบโอ้ย เมื่อไหร่พี่จะสู้กันเนี่ย จะมีแค่ Revenge of the Sith นี่แหละที่ยัง Masterpiece อยู่ จนการมาของภาค Rogue One เนี่ย ที่ไปเล่าช่วงก่อน New Hope คนก็ hype กันอยู่นะ ตอนผมไปดูในโรงเนี่ย ผมขนลุกกับตอนสุดท้ายมาก แบบเชี่ยดาร์ธเวเดอร์ลงสนามเองเลยว่ะ หลังจากนั้นผมก็ตามดูหนังเรื่อยๆ แม้ว่าไตรภาคล่าสุดคนจะด่าเยอะก็เถอะ Last Jedi เสียงเริ่มแตก Rise of Skywalker นี่โดนด่ายับเลย แต่ผมก็ว้าวกับบางฉากอยู่นะ อย่างพาพาทีนที่หนังแถว่าเป็นร่างโคลนปะระเบิดพลังแบบ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ จะมีแค่คู่เรกับไคโลเลนเนี่ยแหละ คือแม่งแทบจะกลายเป็นคิมิโนนาวะอยู่แล้ว reaction ในโรงผมนี่แบบมึงอย่าจูบกันนะ แล้วมันก็ทำอย่างนั้นจริงๆด้วย แต่หลังจากภาค The Last Jedi เนี่ย ผมรู้สึกว่าโมเดลการสร้างหนังมันเริ่มแปลกๆ ตรงที่ว่าไปทำ prequel ของตัวละครที่เรารู้ชะตากรรมอยู่แล้ว อย่างฮานโซโลทำซากอะไรวะ ไปเล่าช่วงสมัยหนุ่มๆเงี้ย คือทุกไตรภาคเนี่ยจะมีการเว้นช่วงไทม์ไลน์ของหนังห่างกันถึง สามสิบ ปีเลย จนการมาถึงของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง Disney Plus เท่านั้นแหละ มึงจะเขียนซีรีส์ prequel ออกมาสักกี่เรื่องกี่ซีซั่นนะ แล้วทำได้เรื่อยๆด้วย คลิปนี้ไม่มีสปอนนะครับ บอกไว้ก่อน ในแง่การทำงาน production ก็พอเข้าใจได้แหละว่าข้อดีมันเยอะ ได้นักแสดงเก่ากลับมาเล่น ได้ทั้ง service แฟน แต่ในแง่เส้นเรื่องเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนมันทำอย่างกับภาค Revenge of Sith เป็นไทม์ไลน์ล่าสุดอยู่เลยอะมันเลยกลายเป็นว่าทิศทางของ Star Wars ณ ปัจจุบันเนี่ย ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยการเติมเต็มมากกว่าการสานต่อ อย่าว่าแต่หนังเลย เกมก็เป็น เลยรู้สึกว่าเหนื่อยที่จะไล่ตามไล่เก็บ โอเคแหละว่า มันยังมีซีรีส์ที่เล่าไทม์ไลน์ระหว่าง Return of the Jedi กับ Force Awakens อยู่บ้าง แต่ถ้าเทียบกับฝั่งไทม์ไลน์ที่เล่าช่วง Revenge of the Sith กับ New Hope เนี่ย คือมันเยอะกว่ามาก แล้วเนี่ย ล่าสุดเกมภาค Zero Company ที่ทำโดยทีม Respawn เนี่ย ก็ไปเล่าช่วงสงครามโคลนอีกแล้ว ทั้งหนังเกม Animation Prequel มาเติมเต็มว่าเยอะแล้วนะ ยังมีการเพิ่ม lore ใหม่เข้ามาอีก แถมบางเรื่องที่ปู lore เก่าไว้ตั้งแต่แรก ก็ไม่นับเป็น canon แล้วด้วย เลยรู้สึกว่าแบบ อ้าว แล้วกูจะเสียเวลาดูทำไมวะ มันเลยกลายเป็นว่ายิ่งสร้าง prequel ที่ยัด lore ใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ไตรภาค original เนี่ย ที่คนยกให้เป็น masterpiece อยู่แล้วกลับเพิ่ม plot hole มากขึ้นไปอีก ที่อะไรนะ Kyber Crystal เลือกเจ้าของในเกมภาค Jedi Survivor จริงๆแล้ว Jedi ใช้พลัง Force ในการกดปุ่ม lightsaber นะครับ ผมเลยแบบ เอ้า งั้นลุคสกายวอล์กเกอร์ที่กด lightsaber ในภาค New Hope ได้ก็เด็ก เอ็ม วี พี คนนึงอะจะมีแค่ภาค Starfighter ที่เพิ่งประกาศมาเนี่ยแหละ ที่ผมรู้สึกว่า เออ move on จากไทม์ไลน์นั้นได้สักที เหมือนข่าวจะบอกว่าไปเล่าหลังจากภาค Rise of Skywalker ผมก็รอดูเลย แถมได้ไรอันกอสลิงมาเล่นด้วย ถ้าเล่นมุกคลิ้นหน่อยก็นักบินขับยาน X-Wing ที่โคตรจะเหมือนผม อีกอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยดิสนีย์เขาเป็นอะไรวะ ทำไมถึงชอบสร้างซีรีส์เดี่ยวของตัวละครที่เรารู้ชะตากรรมของเขาอยู่แล้วอะล่าสุดก็เนี่ย Andor เนี้ยที่ตุยเย่ไปในภาค Rogue One น่ะ เข้าใจอยู่ว่าซีรีส์ Andor เนี่ยมีเรื่องของฝ่ายกบฏนั้นนี้ หลายคนบอกว่าบทขั้นเทพ สเกลเรื่องตูมตามอลังการมากเนี่ย แต่แล้วไงอะเรารู้จุดจบของตัวละครนี้อยู่แล้ว เออ แล้วตัวละครที่มีจุดจบแบบตุยเย่ง่ายๆในหนังภาคเก่าล่ะ จะเอามาเก่งชิบหายในเกมไม่ก็ซีรีส์ prequel ไง พูดแล้วยังขัดใจกับฉากที่เมสวินดูสู้กับพาพาทีนอยู่เลยเนี่ย ภาพที่ผมเห็นคือฝั่งเมสวินดูกับพรรคพวกนี้มาแบบคุณถูกจับแล้วคุณถูกจับแล้ว ส่วนฝั่งพาพาทีนก็แบบกล้าขู่ผมเหรอครับ นี่แกกล้าต่อปากต่อคำกับชานยังไงเลยแล้วไอ้พรรคพวกของเมสวินดูที่เปิดช่องว่างให้พาพาทีนย่อยกชิดจ้วงแทงจนตุยหานี่ยังไงอะจะเอามาเก่งใน prequel อีกทีไง อีกซีนหนึ่งคือตัวละครโบบาเฟตบอกก่อนนะว่าผมชอบดีไซน์ตัวละครนี้ชิบหายเลยนะ ถ้าดูในซีรีส์ The Book of Boba Fett เนี่ย ฉากที่ปีนออกจากหลุมซาลัก มันอ่านว่าหลุมซาแลกหรือซาลักวะ แต่ช่างมันเถอะ พวกบรรยากาศเพลง theme score มันเหมือนกับผุดขึ้นมาจากขุมนรก ฟื้นมาจากความตาย อารมณ์มันอย่างนั้นเลยนะ แต่ถ้าคุณรู้ต้นตอของสาเหตุที่โบบาเฟตตกลงไปข้างล่างอ่ะ คุณน่าจะรู้สึกแบบเดียวกับผม เพราะว่าใน Return of the Jedi เนี่ย ภาพที่ผมเห็นคือฮานโซโลยังไม่ทันได้ทำเชี่ยอะไรเลย มีแต่ถามชิวอี้ว่า ฮะโบบาเฟตอยู่ไหนอะแล้วก็ไม่ใช่การต่อสู้แบบประจันหน้ากันด้วยชิบหาย เหมือนจะเป็นอุบัติเหตุอีกต่างหาก กูนี่แบบ เฮ้ย แล้วไอ้กลุ่ม Knights of Ren ในหนังไตรภาคล่าสุดนี่แม่งทำเสียของชิบหาย แล้วชะตากรรมในภาค Rise of Skywalker นี่ตุยเย่ง่ายจัด จะเอามาเก่งในซีรีส์ prequel อีกทีไง ไม่ใช่ว่าผมอคติหรือไม่เปิดใจกับอะไรก็ตามที่เป็น prequel นะครับ แค่รู้สึกว่าช่วงหลังวันเนี้ยวงการหนังโดยเฉพาะฝั่งฮอลลีวูดเนี่ยกระหน่ำทำแต่หนังเล่าย้อนเยอะมาก สามารถใช้คำว่าเยอะเหี้ยๆได้เลยด้วย ไม่ว่าจะเป็น Alien Earth Alien Romulus Quiet Place Day One It Welcome to Derry และอีกหลายเรื่องมาก ไหนจะ Dune Prophecy ที่เล่าย้อนช่วง หมื่น ปีก่อนอีก โอ้โห พี่นานไป เหมือนค่ายอยากทำพ่วงกับอยากเล่า prequel เพราะว่าภาคต่อทุนสูงขึ้น สามารถไปเล่าฉาก Outbreak ฉากวินาศสันตโลในสเกลเมืองใหญ่ได้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเล่าเป็นฉาก flashback ในหนังภาคต่อสั้นๆยังได้เลย ล่าสุดที่ผมไปดูในโรงเนี่ยก็น่าจะเป็น Furiosa มั้งที่เป็นภาคแยกของ Mad Max Fury Road คือหนังมันเว้นช่วงนานอยู่นะ แต่เล่าย้อนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แถมมีข่าวเหมือนพ่วงกับอยากจะเล่า Wasteland กับ prequel อีกสักห้าภาค ผมนี่อึ้งมากนะ ตรงที่เน้นเติมเต็มไม่เน้นสานต่ออย่างงี้เหรอ เหมือนทยอยเติม lore ในภาค prequel แล้วค่อยมาระเบิดทีเดียวตอนภาค Fury Road เหรอ แต่เออดีแล้วล่ะที่เจ๊งไป เออ แต่มันก็ยังมีคนเชื่อแบบนั้นอยู่ไหมวะ ว่าแบบอีผู้หญิงนำเรื่องโกนหัวทำตัวเป็นผู้หญิงแกร่งกว่าผู้ชาย woke แน่เลยอีคุณรู้หรือเปล่าว่าความจริงแล้วในหนังอะนางโกนหัวหนีพี่ส้มตำที่เป็นเปโดเว้ยแต่บางเรื่องก็พอเข้าใจได้ เพราะเนื้อเรื่องกับตัวละครมันไม่ได้เชื่อมกันขนาดนั้น เท่าที่ผมรู้จักก็อย่าง Blade Runner Tron ที่มีเกมมีแอนิเมชันเนื้อเรื่องระหว่างหนังแยกมาบ้าง ที่ไม่จำเป็นต้องตามเก็บก็ได้ ไหนจะฝั่งเกมที่ทำแต่เนื้อเรื่อง Prequel อย่าง Doom the Dark Age Gears of War E-Day Mafia the Old Country God of War ภาคใหม่ก็มีข่าวลือว่าจะไปเล่าย้อนช่วง Kratos ยังหนุ่มอีกเหรอ ส่วน Turok Origin นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น soft reboot ไปเลยหรือเปล่านะ อันเนี้ยว่าจะไม่พูดแล้ว แต่ขอสักหน่อยเหอะ ไอ้ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด โอกาสที่จะทำแต่อนิเมะ prequel เติมเต็มในส่วนของ lore นี่ก็มีโอกาสสูงมากเหมือนกันนะ แต่กับ Red Dead Redemption สอง นี่ถ้าจำกัดแค่ต้องเป็นยุคคาวบอยเท่านั้นก็พอเข้าใจได้แหละ แค่ผมจะไม่ค่อยอินกับการตั้งทฤษฎีตาม community แฟนๆ เท่าไหร่ ตรงที่ว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้เกิดอะไรขึ้นที่Blackwater กันน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าต่อให้เรารู้ไปแล้วอะบทสรุปของคนกลุ่มนั้นก็ตายห่ากันหมดแล้วอยู่ดี มันไม่ได้มีผลอะไรกับไทม์ไลน์ปัจจุบันในเกมนี่ แถมโหมดออนไลน์ก็ดันเป็นเนื้อเรื่องก่อนหน้านั้นอีก ส่วน Star Wars Prequel เนี่ย เอาจริงๆนะ ผมอยากเห็นการสานต่อของภาค หนึ่งสามหนึ่งสาม มากกว่าอีก อยากเห็นเกมที่ได้เล่นผ่านมุมมองของตัวละครอื่น ที่ไม่ใช่เจไดบ้าง แต่มันคงไม่มีวันนั้นแล้วละมั้ง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมเลโก้เยอะประมาณหนึ่ง อย่างภาคที่มาจากหนัง ภาคที่เป็นในเรื่อง original ของฝั่งเลโก้อะไรอย่างเงี้ย ก่อนจะมาเล่นภาคเนี้ย ผมก็นั่งเล่นเกม LEGO Star Wars ภาคเก่าๆมา ทั้ง Complete Saga Clone Wars กับ Force Awakens ถ้าจะไม่ผิดนะ ตัว Complete Saga เนี่ย เหมือนจะเป็นการมัดรวมเวอร์ชั่นต้นฉบับใน Play สอง ปรับกราฟิก เปลี่ยน gameplay นิดหน่อย แถมบางด่านในภาคต้นฉบับจะถูกย้ายไปอยู่ใน bonus mission แทน ตอนที่ผมเล่นภาคเก่าๆ เพื่อมาเก็บ footage cutscene เนี่ย ผมก็เออทำการบ้านลองเล่นภาค Clone Wars ดู เกมมันต่อยอดมาจาก The Complete Saga ได้ค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น gameplay ระบบต่อสู้ ระบบสลับมุมมองของตัวละครหนึ่งตามเนื้อเรื่อง ก็จะถูกนำมาใช้ในภาค Skywalker Saga ด้วย แต่ดันมีอีก gameplay หนึ่งที่น่าเบื่อมาก คือช่วงยึดฐานของมันเนี่ยแหละ ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องไม่รวม challenge ก็แทบจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเกมได้เลยมั้ง ตอนเล่นครั้งแรกก็สนุกอยู่นะ แต่พอเจอแบบนี้หลายรอบผมแม่งแทบหลับคาจอเลย แถม challenge ภาคนั้นก็มีแต่ Ground Assault Mission หรือภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ที่ต้องยึดฐานฝั่งตรงข้าม ระหว่าง Republic กับ Separatist จะเล่นฝั่งไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากปลดล็อกตัวละครเนี่ยต้องยึดฐานให้หมด โดยต้องเล่นทั้งสองฝั่งครับ ผมก็ได้ตัวละครพาพาทีนมาแล้วล่ะ แต่พอรู้ว่าตัวละครวิลฮัฟทาคีนเนี่ยจะปลดล็อกได้หลังจากเล่น challenge ยึดฐานฝั่ง Separatist ทุกพื้นที่ ผมเลยอ่ะช่างแม่งแล้วกัน พอมาภาค Force Awakens แค่ sequence เปิดเรื่องอ่ะผมก็ว้าวมากแล้วนะ แบบอือหือเหมือนได้เห็นเวอร์ชันรีเมคที่ยกระดับมากขึ้นอีก ไม่เหมือนกับภาคต่อของเกมเลโก้หลาย ๆ ภาคที่มันให้ความรู้สึกไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น แต่กับ Force Awakens นี่ โอ้โห แม่ง ตอนยิงกับพวกทหารโคลนมีระบบหลบเข้าที่กำบังด้วย แล้วระบบขับยานนี่แม่งอย่างว้าวเลย เต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันแบบเออเออพอมาภาค Skywalker Saga เนี่ย มันเหมือนเป็นการนำภาค Complete Saga และไตรภาคล่าสุดมาทำใหม่ เรียกได้ว่า gameplay แทบจะยกเครื่องใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นมุมกล้อง ระบบต่อสู้ ดีไซน์พื้นที่ในแต่ละดาว เพื่อรองรับความเป็น Open World มากขึ้น และนี่น่าจะเป็นภาคแรกด้วยมั้งที่โมเดลเลโก้แต่ละตัวเนี่ย จะมีรายละเอียดเปื้อนโคลน เปื้อนขี้ดิน เวลาลงไปเหยียบพื้นที่ในแต่ละดาวด้วย ซึ่งถือว่าเออ เจ๋งดีว่ะ ระบบต่อสู้ในภาคเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการบังคับตัวละคร การบังคับยานในช่วง Space Battle เหมือนยกมาจาก Star Wars Battlefront สอง เลยมั้ง แถมการต่อสู้กับศัตรูระดับบอสเนี่ย ก็จะมีมุมกล้องแบบ cinematic มากขึ้น แต่ก็ยังดีที่ศัตรูในเกมเนี้ยพอแก้ต่างให้เวอร์ชันหนังได้บ้าง โดยเฉพาะ Boba Fett กับ Knight of Ren เนี่ยที่เออ พอสู้ได้แบบสมน้ำสมเนื้อหน่อย feel แบบบางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้เลย แต่ระบบต่อสู้จะมีการใส่ความเป็น Hack and Slash มากขึ้น ไม่ถึงกับเล่นยากเหมือนพวกฝั่ง Devil May Cry Bayonetta นะครับ เหมือนใส่ไว้เป็นสีสันเฉยๆแค่ให้คนทั่วไปพอเข้าถึงง่าย ส่วนการบังคับยานในช่วง Space Battle นี่ก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ Force Awakens และเกมจะมีระบบใหม่คือการอัปเกรด skill โดยมีทั้ง skill ที่สามารถแชร์กันได้ และจะมี skill แยกสายเฉพาะของแต่ละตัวละครด้วย ซึ่งตัวละครแต่ละสายเนี่ยจะมีจุดเด่นและความสามารถที่ต่างกัน ตัวละครเจไดจะเน้นการดวล lightsaber และพลัง Force แถมยังสามารถสะกดจิต เอ็น พี ซี บางตัวได้ ตัวละครฝั่งฮีโร่จะสามารถสวมชุดปลอมตัวเป็นทหารโคลนได้ด้วย อันนี้เจ๋งมาก ตัวละครฝั่งซิธจะสามารถปาระเบิดได้เหมือนกับตัวละครฝั่ง Bounty Hunter ในภาค Complete Saga ตัวละคร Dark Side จะไม่ต่างจากฝั่งเจไดมากนัก แต่จะมี detail เล็กๆ อย่างเวลาเดินอยู่ในยานฝั่งซิธก็จะมีพวกทหารโคลนเอามือตะเบะเวลาเดินผ่านด้วย ซึ่งถือว่าเป็น detail ที่เจ๋งดี ตัวละคร Scavenger จะเน้นการปีนป่าย เน้นการใช้ gadget ที่ผมว้าวมากคือตัวละคร Wicket เนี่ยเชี่ยแม่งเบียวแบทแมนพอต้นฉบับนอกจากมุดช่องเล็กก็ทำได้แค่ยิงหนังสติ๊กแค่นั้น ตัวละคร Scoundrel จะมีความสามารถในการสไลด์ยิงกับชาร์จยิงได้ด้วย แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะนะ ตัวละครหุ่น droid ในภาคนี้จะมีความสามารถในการต่อสู้กับศัตรูได้ด้วย ไม่ได้มีแค่เปิดประตูอย่างเดียวแล้ว แถม ทรี พี โอ ภาคเนี้ยสามารถแยกลำตัวกับขาได้ด้วย กูจะกระทืบมึงด้วย หกร้อย ล้านกระบวนท่าที่กูมี แถมยังสามารถคุยเพื่อรับ quest ของตัวละครเผ่านั้นเผ่านี้ได้ด้วย แต่เสียดายอย่างหนึ่ง อาร์ ดี อาร์ ทู บินไม่ได้เฉยเลย ได้แต่โดดเหยงๆ ผิดกับเวอร์ชัน Complete Saga เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ droid มันชื่อ อาร์ ทู ดี ทู ไอสัตว์เอ้ย อาร์ ดี อาร์ ทู นั่นมัน Red Dead ในส่วนของภารกิจตามเนื้อเรื่องเนี่ย จะมีความเป็นสไตล์ Open World เหมือนกับหลายเกมของ LEGO ตรงที่เดินจากจุด A ไปจุด B ไปที่ดาวนั้นมาที่ดาวนี้ แค่จะเล่นสเกลใหญ่หน่อย บางอย่างที่เคยมีในภาค Complete Saga จะถูกใส่ไว้ในภารกิจ free roam แทน เหมือนภาคนี้เกมอยากเน้นสาระสำคัญที่อยู่ในหนังมากกว่า นอกจากการเล่นโหมด free play เพื่อเก็บ Collectible ยังมี challenge พิเศษที่ต้องปลดล็อกชิ้นส่วน Kyber Brick ไว้ใช้ในการอัปเกรด skill อีกที นอกจากใช้ค่าเงิน stud ตัวละคร ซื้อยานรบยังสามารถซื้อพวกการเฉลยคำใบ้ได้ด้วย ว่าตำแหน่งของ Collectible แต่ละอันเนี่ยอยู่ตรงไหน อันเนี้ยเหมือนผมรู้สึกว่าเกมคงอยากให้ความรู้สึกหลังเล่นช่วง end game ไปแล้วเนี่ยมีอะไรทำมากกว่านี้หน่อยด้วยมั้ง เพราะถ้าอิงตามเลโก้ภาคเก่าๆเนี่ยเราฟาร์ม stud เพื่อเคลียร์ achievement พอถึงเกณฑ์ที่มันกำหนด หรือเราฟาร์มจนตันแล้วเนี่ย นอกจากซื้อตัวละครลับ ซื้อ extra ลูกเล่นพิเศษ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรต่อแล้ว นอกจากแผนที่แต่ละดาวเนี่ยมีความเป็นกึ่ง Open World ยังมีโซนที่เป็นชั้นอวกาศด้วย เหมือนมันจะมีแยกตามโซนแผนที่ใน จี พี เอส มั้ง มันจะมีอีเวนต์ภารกิจไล่เก็บตัวละคร Space Battle รวมไปถึงการบุกฐานยึดยานของฝั่งซิธกับฝั่ง Republic ด้วย แต่โอ้โห บางทีมันก็ขึ้นมาแบบสุ่มอีก คงต้องใช้เวลาเล่นเยอะประมาณนึงเลย พวก Collectible ที่เป็น mini kit ถ้าเราเก็บได้ครบในแต่ละด่าน ก็จะสามารถปลดล็อกยานอวกาศไซส์ไมโครมาให้ขับได้ด้วย detail ไม่ได้เยอะมากแต่ก็น่ารักดีนะ ในส่วนของภารกิจในช่วง free roam เนี่ย จะมีลูกเล่นใหม่อย่างการสื่อสารของแต่ละตัวละครด้วย เอ็น พี ซี บางตัวไม่ได้พูดภาษาเดียวกัน บางตัวต้องใช้หุ่น droid บางตัวต้องใช้ตัวละครเผ่าเดียวกันในการฟัง ซึ่งเท่าที่ผมจำได้นะ ซี ทรี พี โอ เนี่ยจะเก่งสุดในด้านนี้ ก็ใส่ไว้ในสล็อตตัวละครไว้เลย ในการเก็บ Kyber Brick แต่ละอันเนี่ย ก็แบบเดียวกับเกมสไตล์เลโก้ที่ผ่านมาแหละ แค่พวก quest ไล่เก็บตัวละครจะใช้เวลามากกว่าเดิมมาก เพราะระหว่างนั้นยังมีการข้ามดาว เจอกลุ่มโจรสลัดอวกาศดักปล้นบ้าง แถมถ้าเราไล่เก็บครบทุกภารกิจในแต่ละโซนนั้นเนี่ย ก็จะมีภารกิจเฉพาะของตัวละครฝั่ง Bounty Hunter ด้วย อันนี้เท่าที่ผมเล่นมานะ ส่วนที่เหลือมันค่อนข้างวน loop ครับ ก็ตามสไตล์เลโก้นะ อาจจะมีเรื่องของบอสลับเข้ามานิดๆหน่อยๆ หลังทำคลิปนี้จบเนี่ย ผมก็ว่าจะรีบไล่เก็บ Collectible โดยไม่ต้องพะวงเรื่องเก็บ footage แล้ว ภาพรวมของ LEGO Star Wars Skywalker Saga เนี่ย สามารถเรียกได้ว่าเป็นภาครีเมคได้เลย ส่วนเนื้อหาในภาค Clone Wars เนี่ย อันนี้ไม่ได้อยู่รวมในเกมภาคนี้ด้วยแฮะ แม้จะมี Easter Egg ที่เป็นรูปโผล่มาก็เถอะ อันเนี้ยเสียดายนิดนึง เพราะเกมก็โฟกัสแค่ตระกูล Skywalker นะ น่าจะมี gameplay สรุปเนื้อหาส่วนนั้นมาให้เล่นหน่อย แต่กับ Rogue One เนี่ย แม้จะเสียดายตรงที่ว่า มีแค่ตัวละคร ดี แอล ซี มาให้เล่น ไม่มีเนื้อหามาให้เล่นเลย มันก็พอเข้าใจได้อยู่ ด้วยความที่ว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยแหละ ที่ปรับเปลี่ยน gameplay ใหม่หมด ฉีกจากเลโก้ภาคเก่าๆไปเยอะ มันเลยอาจจะมีบั๊กนิดๆหน่อยๆ อย่างมุมกล้องเวลาเราสู้กับบอสเนี่ยก็แย่ในบางครั้ง ยิ่งเฉพาะตอนที่เล่นเป็นตัวละครอาซูก้านี่ อือหือ ดูแทบไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อจำกัดของเกมที่ไปทาง Hack and Slash หรือเปล่านะ เพราะเกมบุกเบิกแนวเนี้ยอย่าง Devil May Cry เนี่ยก็หนีปัญหานี้ไม่พ้นเหมือนกัน ในส่วนของการไล่ระดับ gameplay ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเนี่ย ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ภาค หนึ่งถึงหก เนี่ยค่อนข้างว้าวในหลาย ๆ อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ area ใหม่ ภารกิจเวอร์ชันรีเมคที่เต็มไปด้วยความอือหือเต็มไปหมด จะมีแค่ไตรภาค sequel เนี่ยแหละที่ดูงานรีบไปหน่อย ถ้าให้เทียบกันชัดๆ คือภาค Force Awakens ใน Skywalker Saga เนี่ย ถ้าอยากเล่นเพื่อเสพเนื้อหาเต็มๆ ต้องไปเล่นเวอร์ชันต้นฉบับครับ อีกอย่างหนึ่งฉากล้อเลียนก็ทำมาฮากว่าด้วย ในส่วนของการควบคุมยานอวกาศเนี่ย ผมยกให้ภาค Force Awakens ทำออกมาดีกว่าแฮะ อันนี้ขออิงจากจอ Xbox ที่ผมเล่นแล้วกันนะครับ เดิมทีเนี่ยภาค Force Awakens ปุ่ม แอล สอง หรือ แอล ที จะเป็นการ Boost Speed แต่พอมาภาค Skywalker Saga เนี่ย จะถูกแทนที่ด้วยการซูมเป้าแทน แล้วกดปุ่ม A เพื่อ Boost Speed ความรู้สึกมันเหมือนเกมเก่าๆ สมัยที่ยังต้องกดปุ่ม A รัวๆ ไม่ก็กด A ค้างเพื่อวิ่งอะนะ จริงๆ ระบบซูมเป้าในภาค Skywalker Saga เนี่ย มันไม่จำเป็นขนาดนั้นแฮะ เพราะว่าช่วงที่เข้าสู่พื้นที่ Space Battle เนี่ย ยานของฝั่งตรงข้ามที่เป็นเป้าหมายก็บินเร็วโคตร เลยไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่ อีกอย่างที่ผมรู้สึกเสียดายนิดนึงคือ เกมไม่น่าใส่ภารกิจ free roam เข้ามาเลย เพราะว่าบางทีอ่ะเราจะมี moment ที่คิดถึงเวลาได้สู้กับตัวละครตัวนั้นตัวนี้ ดันกลับไปเล่นไม่ได้เหมือนภาคก่อนๆเนี่ยแหละ แถมภารกิจที่สามารถกลับมาเล่นใหม่ได้ ก็จะมีแค่ภาคละ ห้า ภารกิจเท่านั้น จุดที่น่าหงุดหงิดคงเป็นการไล่เก็บ collectible ที่อยู่ในภารกิจโหมด free play นี่แหละ มันดูมีอิสระแบบขาดๆเกินๆไปหน่อย จุดที่น่าจะย้อนกลับไปเก็บได้เหมือนในภาค Complete Saga ดันทำไม่ได้ซะงั้นต้องรีใหม่อย่างเดียว เออ และที่น่าเสียดายคือพวก Extra ที่เป็นลูกเล่นพิเศษเนี่ย เกมดันไม่มีลูกเล่นเสียงเอฟเฟกต์เวลาตุยเย่แบบเวอร์ชัน Complete Saga แฮะ แม่งอย่างมีมเลยอันนั้น โดยเฉพาะโยดานี่ตำนานจริง อีกอย่างหนึ่งคือพวก Side Mission ในแต่ละดาวเนี่ย ใช่ว่าเล่นครบทั่วเมืองแล้วจะได้ความคืบหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันยังมีเรื่องของต้องรับภารกิจกับตัวละครตัวนั้นตัวนี้ก่อน ถึงจะสามารถเคลียร์เปอร์เซ็นต์ที่เหลือของดาวนั้นได้ แบบเคลียร์ดาวนี้แล้ว ตัวละครที่อยู่อีกดาวหนึ่งถึงจะโผล่มาประมาณนั้น ที่ผมรู้สึกว่าหลังทำคอนเทนต์จบเนี่ย อยากจะรีบเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าระหว่างทำภารกิจช่วง free roam เนี่ย แล้วมีการข้ามไปดาวดวงอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันเสียเวลาโหลดฉากไปหน่อย แถมภารกิจที่มีการส่งของก็เจอโจรสลัดอีก แถมต้องสู้สามรอบด้วยนะ ผมเลยรู้สึกว่ามันนานไป ผมเลยรีบทำคอนเทนต์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวงานไม่เดิน ในส่วนของ performance เนี่ย ก็เจอปัญหาอยู่บ้างนะ จะมีแค่บั๊กจุกจิกนิดหน่อย เวลาข้ามไปดาวดวงอื่นแบบ fast travel ก็ค้างใส่หน้าเราเลย แต่ก็มีบ้างนะที่เกมโหลดกราฟิก texture ไม่ทันอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งผมคิดว่าเกมมันปรับตรง anti aliasing แบบ temporal ดับเบิล A เป็นหลัก ไม่ใช่ full screen แต่ผมลองเล่นแบบ full screen แล้ว texture มันคมชัดบ้างนะ แต่มันดูลอยๆไงก็ไม่รู้ เลยเล่นแบบ temporal ดับเบิล A ไป ส่วนหนึ่งที่ผมทำคอนเทนต์นี้นานเนี่ย เพราะไปนั่งไล่เล่นเก็บ footage ภาคเก่าด้วยแหละ ใครที่เป็นแฟน Star Wars เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าข้อมูลผมแม่งมั่วเนี่ย ก็ด่าผมได้เลยนะ แต่อย่าแรง ขอแค่นี้แหละ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ